เกลือเป็นบาป น้ำเป็นบุญ ชีวิตของเราเปรียบเสมือนภาชนะที่บรรจุน้ำเกลือ คือมีทั้งบุญและบาป เมื่อใดที่เราเติมเกลือเข้าไปมาก ความเค็มย่อมมีอำนาจมาก แต่ถ้าเมื่อใดเราไม่ต้องการเค็ม เราก็ใส่น้ำลงไปให้มาก น้ำยิ่งมากเท่าไหร่ ความเค็มก็จะยิ่งน้อยลง จนในที่สุดจะไม่รู้สึกเค็มเลย แต่ปริมาณของเกลือที่มีอยู่ในก่อนนั้นไม่ได้หายไปไหน ยังคงมีปริมาณเท่าเดิม แต่ไม่สามารถแสดงออกได้ เพราะปริมาณของน้ำมีมากกว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ธรรมะคิดดี channel ได้นำหลักธรรมเรื่องราวดีๆ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนคำสอนเรื่องราวดีๆ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ แต่ก่อนที่จะรับชมและรับฟังนั้น ขอความเมตตา กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ นำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมและรับฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของเราก็เปรียบเสมือนภาชนะที่บรรจุน้ำเกลือ คือมีทั้งบุญและบาป เมื่อใดที่เราเติมเกลือเข้าไปมาก ความเค็มย่อมมีอำนาจมาก แต่เมื่อใดก็ตามที่เราไม่ต้องการความเค็ม เราก็ใส่น้ำลงไปให้มาก น้ำยิ่งมากเท่าไหร่ ความเค็มก็จะยิ่งน้อยลง จนในที่สุดจะไม่รู้สึกเค็มเลย แต่ปริมาณของเกลือหรือความเค็มที่มีอยู่ก่อนหน้านั้น จะไม่หายไปไหน ยังคงมีปริมาณเท่าเดิม แต่ไม่สามารถแสดงออกได้ เพราะปริมาณของน้ำมีมากกว่า ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราไม่ต้องการให้ผลของบาปทั้งหลาย ที่ได้กล่าวมาแล้ว แสดงผลออกมาในชีวิตของเรา เราก็ต้องเติมบุญเข้าไปให้มากๆ ดังโอวาทธรรมที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสและสั่งสอน จงละจากความชั่วทั้งปวง จงทำแต่ความดีให้ถึงพร้อม จงทำจิตให้บริสุทธิ์ เมื่อนั้นเราจะได้ไม่ต้องรับผลของกรรมที่เรากระทำมาเลย ท่านผู้ฟังครับ บุญ ก็คือความอิ่มใจ เป็นนามธรรม ที่แสดงออกทางใบหน้า และท่าทางที่มีความสุข สดใส แจ่มใสเบิกบาน พบใคร ใครเห็น ล้วนสบายใจ ซึ่งต่างจาก หน้าตาของบาป ที่มีแต่ความเกลี้ยกล่อมหมองหม่น เศร้าสร้อย บูดบึ้ง อมทุกข์ ใครเห็นก็ไม่อยากเข้าใกล้ ท่านผู้ชมครับ ธรรมะนั้น เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะเกิด ดับเร็ว อย่างจิตเจตสิก เกิดพร้อมกัน ดับพร้อมกัน บางครั้งเป็นกุศล บางครั้งเป็นอกุศลแล้วสลับกัน บางครั้ง บอกไม่ถูกว่า ในขณะนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล จึงต้องอาศัยการปฏิบัติและการศึกษาให้ละเอียดรอบคอบพอสมควร ถึงจะรู้ว่าขณะใดที่เป็นบาป หรือเป็นอกุศล คือขณะนั้น เป็นโลภะ โทสะ โมหะ และอกุศลจิตอื่นๆที่เราเคยได้ฟัง เช่น ถ้าเป็นกุศลหรือบุญ ก็ตรงกันข้าม คือขณะที่จิตเจตสิกที่ดีงาม เกิดร่วมกัน และมีทางของจิตคือ กาย วาจา เป็นทางของกุศลและอกุศล เพราะเหตุว่าไม่มีแต่จิต เรามีรูปด้วย ถ้ามีแต่จิตที่เป็นกุศล หรืออกุศลอื่น เวลาที่อกุศลจิตเกิด กาย วาจา ที่ไม่ดี ซึ่งเกิดจากอกุศลนั้น เบียดเบียนบุคคลอื่น ให้เดือดร้อน บาปกับบุญ ชดใช้กันไม่ได้ ไม่มีทางตัดกรรมได้ ท่านผู้ชมครับ บาปกับบุญนั้น ชดใช้กันไม่ได้ ไม่มีทางตัดกรรมได้ ทางที่ดีนั้น เราควรหมั่น ในการสร้างบุญให้เยอะ บาปเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ยังไงเราก็ต้องชดใช้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่บุญ เมื่อเราทำแล้ว ผลของบุญนั้นก็จะช่วยเรา ส่งเสริมเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่นกัน บาปมาก บาปน้อย ขึ้นอยู่กับความพยายาม ที่ใส่เข้าไป ในแต่ละขั้นตอน ผลสุดท้าย ของการกระทำบุญกับบาปนั้น ไม่ได้ตรงข้ามกัน และไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกัน บุญคือ รากฐานความรู้ ประสบการณ์ ความคิดเห็น ที่เราสะสมมา เพื่อนำมาประกอบในการเลือกปฏิบัติ กุศลกรรม คือความฉลาด เหมาะสม เกิดประโยชน์ บาปนั้นคือความขุ่นมัว ในจิตใจ ความรู้สึกผิด ที่ขยายออกเป็นความกลัว และ ไปผสมกับกิเลสที่คอยมาบดบังสติ ทำให้เรานั้นใช้ปัญญาได้ไม่ดีเท่าที่ควร จึงมักจะทำให้เรานั้น มีโอกาสทำเรื่องผิดพลาด เสียหาย ได้มากยิ่งขึ้น อันเป็นอกุศลกรรม คือความผิดพลาด ไม่เหมาะสม เสียสละ จิตใจอาฆาตพยาบาท ขนาดไหนก็ตาม ก็ยิ่งบาปมาก ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งบาปมากเท่านั้น พะวงกลัวบาป หรือว่าไม่แคร์ ที่ผลจะตามมาขนาดไหน ยิ่งไม่แคร์ ยิ่งไม่กลัว ยิ่งบาป ท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้กล่าวเอาไว้ว่า การทำบาปเป็นสิ่งสกปรกของใจ เราเป็นชาวพุทธ เราต้องมีหิริโอตปะ คำว่าหิรินั้น แปลว่าความอาย โอตปะ แปลว่าความกลัว กลัวบาป มีความอับอายในการกระทำบาป เพราะผู้ที่ทำบาปนี้ จะไม่ได้รับการยกย่องสรรเสริญ จะเป็นผู้ที่ถูกรังเกียจ เวลาทำบาป คนที่ทำบาปนั้น จึงมักจะทำแบบปกปิด ไม่อยากให้ใครรู้ เพราะ ถ้ารู้แล้วจะอับอายขายหน้า จะไม่มีใครที่จะเข้ามาสรรเสริญและยกย่อง ขอให้เรามีความอายเวลาที่เราไม่ได้แต่งกายให้เรียบร้อย เวลาออกจากบ้าน เราจะไม่กล้าที่จะออกจากบ้าน ก่อนจะออกจากบ้าน เราก็ต้องตรวจดูสภาพการแต่งกายของตัวเรา ว่าเรียบร้อยหรือไม่ หน้าตาสะอาดหรือไม่ ร่างกายได้อาบน้ำอาบท่า ปราศจากกลิ่นเหม็นหรือไม่ เพราะถ้าเราไม่สะอาดเรียบร้อย เราก็ไม่อยากจะออกไปพบใคร การที่เรานั้น กระทำบาป เป็นสิ่งสกปรกของจิตใจ เหมือนกับคนที่ไม่ได้อาบน้ำอาบท่า ล้างหน้าแปรงฟัน ก็จะเป็นลักษณะนั้น ความไม่สวยไม่งามทางร่างกาย ก็ไม่ได้ทำให้คนอื่น เขาเสียหายหรือเดือดร้อน ขอให้เราคิดว่าเวลาเราทำบาปนั้น เราไม่เป็นคนที่น่าชื่นชม ถ้าใครเขารู้ว่าเราทำบาป ก็จะไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมกับเรา แต่ถ้าเราอยากจะคบค้าสมาคม อยากมีเพื่อนฝูงมาก เชื่อใจและศรัทธาในตัวของเรานั้น เราก็ต้องมีความสะอาดทางจิตใจ เราจะต้องไม่ทำบาป เราต้องรักษาศีลห้ากันให้ได้ เราจะได้มีความมั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นบุคคล เวลาที่เราคบค้าสมาคมกับใคร เราก็จะคบค้าสมาคมได้อย่างสุขสบายใจ ไม่ต้องมาหวาดระแวง ถ้าเรามีความอาย เราก็จะไม่อยากจะทำบาป เพราะว่าเราจะรักษาหน้าตา รักษาเครดิตของเรา ความเชื่อมั่นของตัวเรา เพราะการที่เรานั้นจะคบค้าสมาคมกับใคร ก็ต้องอาศัยในความเชื่อถือ ใครที่จะมาใส่ร้าย ป้ายสีเรานั้นไม่เป็นความจริง เราก็สามารถที่จะยืนยันในความบริสุทธิ์ของความสะอาดของเราได้อย่างเต็มปาก ถ้าเราไม่ทำบาป เราจะไม่กลัวใครที่จะมาป้ายสีอย่างไรก็ตาม เราจะไม่รู้สึกหวั่นไหว จะไม่รู้สึกเดือดร้อน เพราะความจริงนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาใส่ร้ายป้ายสี นี่คือหิริ คำว่าโอตตัปปะนั้น ก็คือความกลัวผลบาปที่จะตามมานั่นเอง ผลของบาปนั้นแท้จริงแล้วเกิดที่จิตใจ แต่บางครั้งก็มีส่วนที่เกิดกับร่างกายด้วย เช่น การทำผิดกฎหมาย ก็อาจจะถูกเขาจับไปติดคุกติดตาราง แต่บางครั้งนั้นเจ้าหน้าที่มีไม่พอ ทำแล้วไม่มีใครรู้ ก็อาจจะรอด แต่อย่าไปคิดว่าถ้าเราทำไปแล้วไม่ถูกจับไปลงโทษ เราจะรอดพ้นจากโทษนั้น เพราะนั่นเป็นโทษส่วนย่อย โทษที่เป็นส่วนที่ไม่แน่นอน อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ก็ยังมีโทษที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก็คือโทษที่เกิดจากใจของเรานี่เอง เวลาเราทำผิดนั้น ใจของเราจะรู้สึกไม่สบาย จะไม่มีความสุข ต่อให้มีเงินทอง มีตำแหน่ง พอเรานั้นได้รู้ว่าเราแล้วทำความผิดแล้ว เราปกปิดมันไว้ มันก็จะเป็นเหตุที่จะทำให้เราเกิดความไม่สบายกาย ไม่สบายใจอยู่เรื่อยๆ เวลาเราพบปะกับใคร ก็จะไม่มีความมั่นใจ กลัวว่าเขานั้นจะจับได้ หรือค้นพบว่าเรานั้นไปกระทำในสิ่งที่ไม่ดีมา ใจของเราก็จะไม่มีความสุข ในขณะที่มีชีวิตอยู่ เวลาเราตายไป ใจที่ทำบาป ก็จะต้องไปเกิดในอบาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย หรือนรก ขึ้นอยู่กับเหตุ และปัจจัยของการกระทำบาปของเรานั่นเอง ถ้าเราทำบาป ด้วยความหลง ไม่รู้ว่ามันเป็นบาป ก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าเรานั้นทำบาปด้วยความโลภ ก็จะไปเกิดเป็นเปรต ถ้าเรานั้นทำบาปด้วยความกลัว ก็จะเป็นอสุรกาย เป็นดวงวิญญาณที่มีแต่ความหวาดกลัว แต่ถ้าเป็นเปรต ก็เป็นดวงวิญญาณที่มีแต่ความหิวโหย ถ้าเราทำบาปด้วยความอาฆาตพยาบาท ความโกรธ เกลียด เคียดแค้น ก็จะเป็นดวงวิญญาณที่พร้อมด้วยความโกรธ ความเกลียด ความแค้น นี่คือผลที่จะตามมาอย่างแน่นอน ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกหนีกฎแห่งกรรมได้ อาจจะหนีกฎของบ้านเมืองได้ นี่คือผลของการกระทำบาป ถ้าเรานั้นไม่ต้องการผลเหล่านี้ เราก็อย่าไปทำบาป เวลาผลเหล่านี้จะมีหรือจะเกิดขึ้นมานั้น เรียกว่าโอตตัปปะ คือความกลัว ผลของบาปที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ต้องการให้เหตุการณ์เหล่านั้น เกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็อย่าไปทำบาป ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆของภายนอก ไม่ได้อยู่กับรูป เสียง กลิ่น รส หรือโผฏฐัพพะ ไม่ได้อยู่กับวัตถุเงินทอง ไม่ได้อยู่กับบุคคลนั้น กับบุคคลนี้ แต่อยู่ในใจที่ทำความดี ละการทำบาป ชำระความโลภ ความโกรธ และความหลง จนสิ้นสุดไป ทำให้ใจมีความสุขมาก มีความทุกข์น้อย จนหมดไปในที่สุด การทำความดี และการละบาป เป็นผลที่ออกมาจากปัญญา คือความเห็นที่ถูกต้อง เรียกว่า สัมมาทิฏฐิ เห็นว่าการทำความดีเท่านั้น การไม่ทำบาปเท่านั้นที่จะทำให้เรามีความสุข ทำให้เราไม่มีความทุกข์ เราจึงต้องสร้างปัญญา เพราะถ้าเราเพียงแต่ทำความดี ละบาป แต่ไม่สร้างปัญญา พอเราตายจากชาตินี้ไป ก็จะลืมได้ พอไปเกิดใหม่ ถ้าอยู่ในสังคมที่มีแต่การทำบาป ไม่ทำความดีกัน เราก็จะทำตาม เพราะถูกอิทธิพลของสังคมได้ชักจูงไป แต่ถ้าได้เสริมสติปัญญาแล้ว ถ้ามีความหลง มันก็จะหลอกให้เราได้ออกไปหาความสุขจากภายนอก เรานั้นก็จะทำความดียาก ทำความชั่ว ทำบาปได้ง่าย จึงต้องสร้างปัญญานั้นให้เกิดขึ้นมา จะได้ไม่ไปแสวงหาความสุขภายนอกจากสิ่งต่างๆ และบุคคลต่างๆ แต่เรานั้นก็จะแสวงหาความสุขภายใน ด้วยการทำใจให้สงบ เพื่อระงับความหลงที่ทำให้เกิดความโลภ ความต้องการ เมื่อไม่มีความโลภ ก็จะไม่มีความโกรธ เพราะความโกรธเกิดขึ้น เวลาไม่ได้ตามที่ปรารถนา เวลาอยากจะได้อะไร มีผู้มาขัดขวาง เราก็จะโกรธ รากเหง้าของปัญหา ทั้งหมดทั้งมวลนี้ อยู่ที่ความหลงนี่เอง ไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ที่ไหน อยู่กับเรื่องต่างๆภายนอก เราจึงวิ่งหากัน เป้าหมายหลักของการเข้าหาพระพุทธศาสนา ก็เพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ให้เกิดความเห็นที่ถูกต้องว่าความสุขนั้นที่แท้จริงแล้ว อยู่ในใจของเรา เพราะสิ่งต่างๆภายนอก ร่างกายก็เป็นทุกข์ เราต้องดูแลรักษา ต้องหวาดกลัว ต้องกังวล กับความเป็นไปของร่างกาย จะเห็นได้ว่ามีแต่ความทุกข์ ความหลง มันหลอกให้เราอยากได้ อยากมี อยากเป็น ในสิ่งต่างๆ ทำให้เรานั้นเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ วนเวียนอยู่ในกามภพ เพราะติดอยู่กับรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ก็จะวนเวียนอยู่กับการแสวงหารูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ มาเสพมาสัมผัส มาให้ความสุข คิดอยู่เสมอ และจะต้องออกไปสัมผัส ภาพแปลกๆใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ สิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้พ้นจากวัฏฏะสงสารเหล่านี้ ธรรมที่ได้บรรลุจากการปฏิบัตินี้ เรียกว่าธรรมแท้ กำจัดการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ก่อน แล้วเราจึงสามารถที่จะนำหลักธรรม ที่ได้รู้ได้เห็นนี้ มาสั่งสอนอบรมเผยแพร่ให้เกิดความประทับใจ แก่พุทธศาสนิกชน นี่แหละคือการที่เราจะรักษาสมบัติอันล้ำค่า ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงสร้างเพื่อที่จะให้เป็นที่พึ่งแก่เรา และให้เราได้หลุดพ้น การเวียนว่ายตายเกิด นี่แหละคือศาสนา ตัวศาสนาที่แท้จริง อยู่ที่ขั้นตอนของการศึกษาหลักธรรม แล้วนำเอาคำสอน หลักธรรมเหล่านั้นไปปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วจะได้บรรลุผลที่เกิดจากการปฏิบัติ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จะทำให้เขามีศรัทธาเกิดความเชื่อมีความประทับใจ กับการฟังธรรมะที่เกิดจากการปฏิบัติอย่างแท้จริงนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราว หลักธรรมคำสอน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้นำมาให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้รับฟังนะครับ ขอขอบคุณ ที่มาของความรู้ ท้ายที่สุดนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดอภิบาลประทานพร ให้ทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพพรรณใหม่ ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ทุกคนทุกท่าน เทอญสวัสดีครับ